รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชม พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ มากราบสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาค่ะ จากนั้นพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานจัดสร้างพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย การได้ชมรายการคิดดีแลนด์ ทุกเช้าวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้เป็นวันเสาร์ ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 อีก 3 วันก็จะเป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ก็เป็นวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพุทธศาสนา วันที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดง หรือได้ประทานโอวาทพระปฏิโมกข์ โดยอาศัยเหตุ 4 ประการเรียกว่าจัตุรงคสันนิบาต จตุรงคสันนิบาตองค์ 4 ประการประกอบด้วย 1 วันนั้น พระสงฆ์จำนวน 1,250 องค์มาประชุมกันโดยที่ไม่นัดหมาย 2 พระสงฆ์ทั้งนั้นล้วนแต่รับการสมบทโดยเหตุผู้สัมปทา 3 พระสงฆ์นั้นล้วนแต่เป็นพระขีณาสพคือเป็นอรหันต์ และ 4 เป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 องค์สมเด็จมีพระภาคเจ้าได้แสดง โอวาทพระปาฏิโมกข์ แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูปณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี การแสดงพระปาฏิโมกข์ในครั้งนี้ก็เท่ากับเป็นวาง รากแก่นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา เราและท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่าพุทธศาสนานั้นมีแก่นมีหัวใจ อยู่ด้วยกันสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งการไม่กระทำบาปทั้งปวง และอกุศลสัมปทา สองทำกุศลให้ถึงพร้อม คือทำกุศลจิตสัมปทา และสามทำจึงต้นหมดจดจากเครื่องสมองตัจจะปิโยสะปนัง เอตังพุทธศาสนังเอตังพุทธศาสเน นี่เป็นคำสั่งเป็นคำสอนในทางพุทธศาสนา เรียกความได้ว่าหนึ่ง การไม่กระทำบาปทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ สองทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจ และสามทำจิตต้นให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองนั่นเอง พยานมาฆบูชาสอน ซึ่งตั้งอยู่ตำบลสิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้จัดสร้างขึ้นมาปีพุทธศักราช 2555 ในปีองค์สมเด็จมีพระภาคเจ้าทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณครบ 2,600 ปีเรียกว่าพุทธชยันตี พุทธชยันตีหมายความเป็นปีชัยชนะขององค์สมเด็จมีพระภาคเจ้า เพราะเหตุนี้เองอาตมาภาพพร้อมทั้งญาติโยมเคารพนับถือ พระพิจารณาก็ว่าในมงคลสมัยดังกล่าวนี้สมควรจะสร้างอะไรเป็นสอนสถาน และนึกถึงซึ่งพุทธศาสนาครบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ ขององค์สมเด็จพระมีพระภาคเจ้าที่เรียกว่าพุทธชยันตี ก็ได้มีเหตุผลข้อมูลหลายๆประการด้วยกัน ว่าสถานที่หลายๆแห่งได้จัดสร้างสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนาและกิจการที่ผ่านมาก็เห็นจำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีก็คือ สถานที่ที่องค์สมเด็จมีพระภาคเจ้าได้แสดงพระปฏิโมกข์ พระเจ้าจำนวน 1,250 องค์ยังไม่ปรากฏอยู่ที่ไหนเลย เหตุนี้เองจึงให้ลงมติเห็นชอบ จัดสร้างขึ้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจึงเรียกว่าพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ จึงว่าได้ว่ามีแห่งเดียวมีที่เดียว ในประเทศไทยมีแห่งเดียวเป็นที่เดียวในโลกนี้ก็ว่าได้ เพราะอีก3 วันจะถึงนี้วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ จะเป็นวันมาฆบูชา ขอเชิญผู้ชมทั้งหลายมาร่วมงานมาร่วมการพิธีเวียนเทียน ประทักษิณ3 รอบ ต่อองค์สมเด็จมีพระพุทธเจ้าพุทธประธานหน้าตักถึง9 เมตรพระเจ้าจำนวน 1,250 องค์ ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่ท่านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง และสิ่งหนึ่งที่ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็คืออนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีตัวโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโลนั่นเองท่านทั้งหลาย งานการก่อสร้าง เริ่มจะตอกเสาเข็มเป็นตัวปฐมฤกษ์ ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2562 มา 63 1 ปี 64 1 ปีเรียก 65 ก็ได้ 2 ปีกับ 1 เดือน งานก่อสร้างก็จะสำเร็จลุล่วงทุกประการ ก็อาศัยจิตศรัทธาประสาทะของท่านทั้งหลายมากบ้างน้อยบ้างใกล้บ้างไกลบ้าง ทั้งในประเทศต่างประเทศช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนในงานการก่อสร้างเริ่มเนินการมาด้วยดีเป็นระดับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วผู้การทำในการปิดทองพระ รูปหล่อก็ดี ตามการก่อสร้างก็ดี ดร.สุทธาสินี ทิติจักริน กรรมการผู้จัดการบีมัตเตอร์จำกัดให้ความสำคัญเป็นอย่างดียิ่งดร.ลำบูลเลอสุขประเสริฐ ดร.สุจิตาทรงมัจฉา ดร.อุดมโปร่งฟ้าและก็การส่งเสริมทุนในการก่อสร้าง และประธานใหญ่ก็คือท่านเกษมปัญญานั่นเอง ให้งานการก่อสร้างอาคาร อนุสรณ์สถานแห่งความภักดี ก็ได้สนับสนุนจากท่านทั้งหลายรองศาสตราจารย์ดร.บังออน เบญจาธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็การส่งเสริมทุนในการก่อสร้างด้วยดีมา ท่านทั้งหลายงานการก่อสร้างจะลุล่วงได้ก็ใช้ศรัทธาสัทธะจากท่านทั้งหลายนั่นเอง สรุปความแล้วว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นวันมาฆบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ปีฉลูขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมการเวียนเทียนประทักษิณเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชม มาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มากราบสักการะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาไหว้สิ่งอันเป็นมงคล มาไหว้พระธาตุ12 ราศีไหว้พระพุทธรูปประจำปีเกิด มาปิดทองฝังลูกนิมิต และมาร่วมสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโล อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนสมทบทุนสร้างได้ที่เบอร์โทร 0755422 ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ